จะได้อนุโมทนาให้พร วันนี้เดือน11นะล่วงเลยมา7 วันแล้ว 21 กับ 31 52 วันก็สิ้นปี วันเวลา กะประมาณไม่ได้ วันพรุ่งนี้ นะไม่สามารถที่จะ การันตีได้ นะวันพรุ่งนี้ไม่สามารถที่จะการันตีได้ ว่ามันยังจะมาถึง ชีวิตของเราอยู่ไหม พระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสสอน นะให้มีความสุข ให้มีความ enjoy นะในวันนี้ นะณบัดนี้ณบัดนาวนะให้มีความสุขให้มีความสงบให้มีความเบาให้มีความสบาย ให้มีความอิสระนะเราเกิดมาคนเดียว นะเราจะเป็นห่วงคนนู้น ก็ได้เป็นห่วงคนนี้ก็ได้ มันเป็นสิทธิ ของเราแต่มันไม่ได้เป็นสิทธิของความสุขใจ ของความสงบใจของความสบายใจ นะความสบายใจนั้น มันเป็นเรื่องของใจ ไม่ได้เป็นเรื่องของเรานะเรื่องของเรานะเป็นเรื่องที่ เราจะต้อง คำนึงถึงว่านะเรา นะเกิดมาคนเดียวมีชีวิตคนเดียว แล้วก็จะตายนะไปจากโลกนี้ด้วยตัวของตัวเพียงแค่ตัวคนเดียว นะไม่ได้เอาคนนั้นไปตายด้วยไม่ได้เอาคนนี้ไปตายด้วยนะถึงแม้ว่าตาย นะพร้อมๆกันนะอุบัติเหตุอุบัติภัยแต่ต่างคนก็ต่างตาย ไม่ได้ตายแทนกันนะไม่ได้เกิดแทนกันนะถึงแม้ว่านะจะเกิดใกล้ๆพร้อมๆกันก็ตามนะต่างคนต่างถือชาติ ถือการเกิดมาแตกต่างกันฉะนั้นพระพุทธเจ้า นะพระองค์ตรัสสอน นะว่านะให้มีความสุขในปัจจุบันนะให้มีความ สบายใจนะในปัจจุบันนะในตนของตนนั้นดังนั้นใช้ชีวิต นะในขณะปัจจุบันนะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนเราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตในปัจจุบันนะใช้ชีวิตเผื่อว่าวันพรุ่งนี้ นะใช้ชีวิตย้อนกลับไปคิด นะทุกข์คิดยากคิดเดือดคิดร้อนนะกับเรื่องราวกับเหตุการณ์นะหลาย หลายวันที่ผ่านมานะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเราเรื่องใครเรื่องเขา นะเรื่องเราก็สุขทุกข์ของเราก็เหลือล้นแบกหนักในบ่านะเรื่องคนอื่นสุขทุกข์ ของคนอื่นนะก็เหลือล้น นะเป็นหาเป็นหามอยู่แล้วแหละ นะฉะนั้นบางครั้งบางคราวนะเรื่องของความสงบใจ เรื่องของความสุขใจเป็นเรื่องที่เราต้องทำเองนะต้องรู้เองต้องคิดเองต้องใคร่ครวญ ต้องรับรู้รับทราบด้วยตัวเองนะมันจึงจะจบที่ใจ นะถ้าจบที่ใจ ก็ได้ความสบายเบานะถ้าจบที่เขาเราไม่สบายใจ นะมันเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นในโลกนี้ นะมีอยู่สามคำนะที่พออยู่ได้ นะในโลกนี้หนึ่ง ความรักนะสองความเข้าใจนะสามเมตตาธรรม สามอย่างนะถ้ามีอยู่ในใจของบุคคล ผู้หนึ่งผู้ใดแล้วมันจะแปลออกไปเป็นกรุณานะจะแปลออกไปเป็น นะความสะอาดความบริสุทธิ์ความหมดจดจะแปลออกไปด้วยปัญญา นะฉะนั้นคุณของพระพุทธเจ้า นะมีข้อธรรมะมีข้อคุณธรรมคือพระองค์รักโลกพระองค์รักผู้คนพระองค์รัก นะศาสนิกชนนะพระองค์รักทุกคนไม่ได้เลือกที่รักผลักที่ชัง นะเพราะพระพุทธเจ้านะเป็นสัปปุริสะ เป็นบุคคลผู้ที่สม่ำเสมอ นะจากพระทัย อยู่ภายในแล้วดังนั้นความรักของพระองค์ ไม่ได้จบที่รักเพื่อราคะ นะความเมตตาของพระองค์นะไม่ได้จบลงที่เพื่อแลกเปลี่ยนนะความเข้าใจ ของพระพุทธเจ้าต่อโลกต่อธรรมชาติของชีวิตต่อธรรมดาของโลก ไม่ได้นะเพื่อประโยชน์ของพระองค์เองนะแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์ของพวกเรานี่แหละนะฉะนั้นในใจของพวกเราเมื่อมีนะความรักแล้วนะก็จะมีนะความที่ นะเรา จะไม่คิดนะพูดร้ายให้ใครนะไม่คิดทำร้ายให้ใครไม่คิดเบียดเบียนผู้ใดนะการพูดก็ดีการว่ากล่าวก็ดีการว่าจาก็ดีนะการคิดใคร่ครวญ ตรึกตรองก็ดีล้วนแล้วแต่นะเป็นไปโดยบริสุทธิ์นะไม่ได้พูดให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจไม่ได้ให้คิดเบียดเบียนผู้นั้นผู้นี้ไม่ได้ทำนะให้เขา นะทุกข์ร้อนหรือตกต่ำนะนั่นความรักนะความรักเกิดขึ้น นะก็เป็นความเข้าใจนะความเข้าใจเกิดขึ้นก็เป็นความเมตตานะคนเรานะจะให้เมตตาดิบๆดื้อๆนะหักดิบให้เมตตาก็ไม่ได้ มันก็ต้องเข้าใจนะเข้าใจว่าเนี่ยชีวิตของคนคนหนึ่ง นะมันป่วยเป็นโรคประสาทแดกนะในสมองมันนะในหัวมันนะในจิตใจของมันนะ มันก็ไม่ได้ฟังอิราคาอิรมอะไรแหละนะมันคิดไปมันพูดไปมันว่าไปมันด่าไปมันกล่าวไปมันทำไป มันก็เป็นเรื่องของเขานะมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้เรื่องของเรานะถ้าเราไปเก็บ อย่าเอาสิ่งที่เขาพูดเอาสิ่งที่เขาคิดเอาสิ่งที่เขาทำนะสิ่งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นใครผู้ใดก็ตามนะโดยมากนะเราไม่เข้าใจ นะตัวเองเรามักที่จะอยากจะเข้าใจผู้อื่นหรืออยากจะให้ผู้อื่นมาเข้าใจเรานะเราตัวเราแท้ๆก็ยังไม่เข้าใจตัวเองนะแล้วผู้อื่นจะมาเข้าใจเราได้อย่างไรกันนะฉะนั้นบางครั้งบางอย่าง นะในกิริยาโลกเนี่ยเขาก็มองอีกมุมหนึ่งใน นะพระปัญญาของพระพุทธเจ้าพระปัญญาของพระโพธิสัตว์นะพระองค์ก็มองอีกมุมหนึ่งนะไม่ได้มองนะในมุมเดียวกันในที่ที่เดียวกันในเรื่อง เดียวกันนะฉะนั้นเรื่องบางเรื่อง นะมันต้อง ถูกตรงคงที่คงธรรมะก็เป็นอันจบ นะเรื่องบางเรื่องคนบางคนคำพูดบางคำพูดกิริยาบางกิริยานะของผู้อื่นเนี่ยเรา เป็นคนโรคประสาท อ่อนๆนะถึงปานกลางเราก็ไปเที่ยวเก็บนะเที่ยวเก็บกิริยาคนโน้นกิริยาคนนี้เรื่องคนนั้นเรื่องคนนี้สิ่งคนนั้นสิ่งคนนี้เสอและแส เข้าไปนะทั้งที่โอ้โหมันไม่ได้ใช่เรื่องเจ็บช้ำ นะกับอะไรกับเราเลยไม่ได้เป็นเรื่องบาปกรรมทุกโทษอะไรกับเราเลยเขาพูดเขาก็พูดเอาบาปเขาทำเขาก็ทำเอาบาปเขาคิดเขาก็คิดเอาบาปเพราะบาปเขายังไม่พอ นะในเมื่อเขายังไม่พอ แก่บาปเขายังไม่สาใจแก่บาป เขาก็ทำเอาบาปพูดเอาบาปคิดเอาบาป นะก็ไม่ต้องไปถามว่าในใจเขาน่ะมีความ รักมีความเมตตามีความกรุณาหรือไม่นะพระพุทธองค์นะพระองค์ตรัสไว้นะกรุณามหันนโวนะกรุณาของพระองค์นั้น เหมือนห่วงน้ำใหญ่นะเหมือนห่วงมหานพมหานโว นะยิ่งกว่าทะเลหลวงทะเลกว้างนะอันนั้นเป็นหลักการ ใหญ่ของพระพุทธของพระโพธิสัตว์แต่พวกเรานะพวกเราหลักการน้อยนะเกิดมาก็สติน้อยปัญญาน้อยนะแต่มากไปด้วย นะความรู้ความสามารถความเก่งความฉกาจไปเที่ยวเก็บเอาอารมณ์ นะของผู้นู้นบ้างผู้นี้บ้าง นะมาเป็นเครื่องนะมอมเมาใจนะที่จริงแล้วนะความจริงใจ นะความสงบใจความอบอุ่นใจนะการได้ความผาสุกนะจากการแบ่งจากการปันจากความเอื้อเฟื้ออาทร มันเป็นความสุขมันเป็นความสงบมันเป็นความจริงใจนะที่เราจริงใจต่อตัวเองถ้าเราจริงใจต่อตัวเองแล้ว ก็จะเป็นดอกเป็นผลของความรักความกรุณาความมีเมตตาความเข้าใจนะอย่างนี้แหละนะคิดดีๆนะชีวิตเราคนคนหนึ่งอายุไขไม่เกิน นะ80 ปียิ่งยุคนี้สมัยนี้นะท่านที่เกิดพ.ศ. 2400 อายุไข76 ปีเกิดพ.ศ. 2500 อายุไข75 ปีนะในระหว่างนั้นนะทำงานตลอดชีพ60 ปีนะในระหว่างนั้นนะสนุกสนานกับชีวิตนะไม่ถึง10 ปีในระหว่างนั้นนะงกนะเรียนหนังสือตั้งแต่เนอร์เซอรี่อนุบาล 1 2 ประถมต้นปลายมัธยมต้นปลายอุดมศึกษานะจบปริญญาตรีออกมานะยังเรียนต่อโทเอกนะอย่างนั้นเป็นต้นแต่นั้นนะช่วงห่วงเวลานะของ นะความสุขนะที่จะอยู่นะกับชีวิตของเราจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มากมายนะพระพุทธเจ้าว่าสตาร์ทเลยนะเริ่มเลยเริ่มเลย start enjoy นะเริ่มที่จะให้มีความสุขใจเลยนะในแต่ละมื้อในแต่ละวันนะ on your life นะจะได้นะพวกเราก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นแหละนะตื่นเช้าขึ้นมาก็ on your ทุกข์เลยนะทุกเรื่องนั้นทุกเรื่องนี้ทุกอกทุกใจ นะทุกทางตาได้เห็นทุกทางหูได้ยินทุกทางใจได้คิดปรุงฟุ้งแต่งนะมันไม่ได้นะเป็นไปเพื่อนะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แห่งความสุขนะไม่ได้เป็นสตาร์ทเครื่องยนต์แห่งความสุขเลยนะตื่นเช้าขึ้นมาหน้านิ้วคิ้วทุกข์นะอันนั้นมันสตาร์ทเอาความทุกข์มันก็ได้ทุกข์ทั้งวันนั่นแหละนะท่านก็จะขับขี่มอเตอร์ไซค์แห่งความทุกข์ขับขี่รถยนต์ นะนั่งรถยนต์แห่งความทุกข์ไปทุกข์ไปตลอดทั้งวันนะ นะเพราะคุณสตาร์ทเอาความทุกข์นะมาเป็นตัวขับเคลื่อนเครื่องยนต์นะมาขับเคลื่อนใจนะถ้าคุณสตาร์ทเอาว่าเนี่ยเราต้อง start enjoy นะในชีวิตของเราเนี่ยให้มัน joy ๆให้มันฉ่ำๆให้มันชุ่มๆให้มันเย็นๆนะชีวิตมันไม่มีหลักประกันนะในวันพรุ่งนี้นะไม่มีอะไรนะที่จะประกันใจนะขอเราให้มีนะวันพรุ่งนี้ไม่มีเลยนะให้มีอะไรเป็นหลักประกันให้เราว่าในวันพรุ่งนี้นะเราเอง นะจะมีความสุขนะนั่นไม่มีเด้นะแม้แต่พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสไว้ เป็นหลักของอนิจจาเป็นหลักของเหตุปัจจัยนะถ้าทูมโลนะเหตุปัจจัยนะของเราที่จะเป็นความผาสุกเป็นความดีนะมันก็นะการันตีนะการันตีนะก็ประกันให้เราได้ว่านะพรุ่งนี้นะเราจะมีความสุขแต่พระพุทธเจ้าว่าพรุ่งนี้ไม่มีหลักประกันให้แก่ใคร นะไม่มีหลักประกันให้แก่นะผู้ใดได้เลยนะนั่นเราต้องประกัน นะต้องการันตีนะให้ตัวเราเองนะเพราะวันพรุ่งนี้นะ no one is guarantee นะในนะวันพรุ่งนี้ไม่มีอะไรที่จะใคร no one ไม่มีใครไม่มีเรื่องใดไม่มีเหตุใดไม่มีนะกิจการอะไรนะที่จะการันตีให้ว่าคุณมีความสุขนะวันพรุ่งนี้คุณจะมีความสุขนะวันพรุ่งนี้คุณจะถูกหวยนะวันพรุ่งนี้คุณจะซื้อลอตเตอรี่ได้รางวัลที่หนึ่งนะไม่มีอะไรเป็นหลักประกัน มีหนำซ้ำลมหายใจที่เราเป็นเจ้าของอยู่นะพรุ่งนี้ก็นะไม่มีการันตีเหมือนกันไม่มีหลัก ประกันเหมือนกันนะ ฉะนั้นวันนี้เอาให้มันจำๆนะวันนี้เอาให้มันดีๆวันนี้เอาให้มันชุ่มๆฉ่ำๆนะในตนของตนเองก็ขออนุโมทนา นะคณะศิษยานุศิษย์พระคุชาหลวงปู่ชามหาปุญโญนะโดยกลุ่มบุญพระสงฆ์ธรรมขอ สนธิพลังบุญนะเพื่อน้อมถวาย เป็น อุทิศถวายเป็นพระราชกุศล นะแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐเนื่องในณวันปนระสมวานนาวาระนาที่ครบ15วัน นะแห่งการเสด็จสู่สวรรคาลัยนะก็ขออนุโมทนา นะจงทรงเป็นผู้มีส่วนแห่งปฏิ ทานใหม่ของข้าพระพุทธเจ้า ทั้งหลายและจงถึงซึ่งบทอันเกษมคือ นะพระนิพพานสุขด้วยความปรารถนาที่ดีงามอันพระองค์ได้ทรงนะบำเพ็ญมาแล้วโดยลำดับนะจงสำเร็จ ดังนั้นเถิดนะ สอง นะคุณธนพร จิรนัยกุลวานิชขอน้อมถวายภัตตาหารน้ำดื่มพระไตรจีวรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะเพื่ออุทิศเป็นบุญเป็นกุศลเป็นปฏิทานละไมแก่บิดามารดาบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณเทวดารักษามิตรสายบริวารสรรพสัตว์ที่เคยล่วงเกินกันมาในทุกภพทุกชาติขอ นะท่านทั้งปวงนั้นเหล่านั้นมีความสุขในสัมปรายภพในคติการเบื้องหน้าและความเจริญใดความงดงามใดนะความดีงามใดความปราศจากภัยอันตรายใดๆนั้นนะจงบังเกิดแก่ นะข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดนะก็ขออนุโมทนานะให้เป็นบุญเป็นกุศลนะเป็นคติพร นะเป็นคติอันประเสริฐเป็นแนวคิดอันงามนะในวันเกิด นะที่ได้เกิดมานะก็เพื่อที่จะนะมีพละมีกำลังนะมีความตั้งใจให้นะมั่นคงนะในเส้นทางแห่งชีวิตที่เรายังพอได้เป็นเจ้าของนะในวันต่อวันวันใดที่มีความสุข นะวันใดที่มีความสงบนะวันใดที่มีความนะชุ่มอิ่มในใจนะวันนั้นนะเป็นวันที่ประเสริฐที่สุดเป็นวันที่ดีนะที่สุด ของบุคคลผู้หนึ่งผู้หนึ่งนะฉะนั้นนะความงดงามความเข้าใจความอบอุ่นความอิ่มอุ่นความชุ่มฉ่ำความเอิบอิ่มในใจนะที่รู้สึกว่าวันนี้มันเป็นสาระนะวันนี้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะวันนี้มันเป็น ประโยชน์และความสุขวันนี้เป็นขวัญและกำลังใจวันนี้เป็นพลัง นะที่ดีที่สุดเลยนะที่จะจัดการจัด กฎจัดระเบียบนะจัดแจงนะจิตใจของเราให้นะรู้สึกเอิบอิ่มขึ้นมานะวันนั้นเป็นวันที่มีคุณค่ากับชีวิตของเรานะฉะนั้นคนคนหนึ่งนะเมื่อจำเป็นนะที่จะต้องนะจัด mindset ของตัวเองนะคนคนหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้องจัดการจิตใจของตัวเองให้เข้าที่เข้าฐานถูกต้องถูกตรงถูกทางถูกธรรมะนะ นั่นก็ต้องเกี่ยวเนื่องนะด้วยเรื่องราวอารมณ์นะสิ่งต่างๆนะในโลกก็มากหลายมากมายนะฉะนั้นบางครั้งก็พาใจเราออกไปเป็นทุกข์ซะมากเกิน นะบางครั้งก็พาใจเราไปเที่ยวเก็บนะขยะอยากเยื่อเข้ามาหาใจ เอาใจของเราเป็นถังขยะใบโตนะแล้วก็สุมขยะคำพูดสุมขยะอารมณ์สุมขยะวัฏฏะสงสารนี่นะใส่ตัวเองมันควรไหมล่ะนะมันเหมาะควรไหมล่ะ มันต้องคิดอย่างนั้นนะฉะนั้นเอาตัวเองให้รอดก่อนเอาตัวเองให้ดีก่อนนะเมื่อตัวเองรอดแล้วนะผู้บรรลุ จึงช่วยเหลือเจือจุนนะผู้ยากจนข้นแค้น นะพึงรับการสำรวมนะอันเนี้ยนะโบราณปราชญ์ท่านสอนนะสอนว่าเมื่อใดก็ตามถ้าตัวคุ้มครองใจของตัวได้แล้วนะเมื่อนั้นแหละนะตัวจะแนะผู้อื่นก็ควรนะแต่เมื่อใดนะตัวยังคุ้มครอง นะจิตของตนได้ไม่ทั้งหมด นะก็ก้มหน้าก้มตานะประพฤติปฏิบัติระมัดระมั่น ระวังสำรวมนะในใจของตนนะดีกว่านะนะเรามาบวชเพื่อเก็บความสุขเรานะมาเกิดเพื่อเก็บความสุข เรามาเป็นมนุษย์คนคนนี้นะเพื่อเก็บความผาสุกใจ อย่างนี้เราก็แปลแต่นี้เราแปลความสุขของนักบวช นะแปลความสุขของการเกิดนะแปลความสุขนะของตัวเองนะไปต่างๆนะนานาประการนะฉะนั้นนักบวชก็พึงแปลหนทางแห่งความสุขไปที่ศีลสมาธิและปัญญานะสตินั่นแหละนะเป็นที่ตั้งของมิตรสหายนะที่ดีที่สุดเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเองนะเราเกิดมาก็ควรตั้ง นะความสุขของการเกิดเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาทำไมเกิดมาให้ทุกข์ทำไมเกิดมาแล้วได้อะไรเกิดมาแล้วมาเป็นอะไร ก็ถามนะถามเพื่อกรองกลั่นตัวเองให้รู้จักว่าประโยชน์สุขของการเกิดแต่ประโยชน์สุขของชีวิตเราที่ได้อยู่ก็ต้องตั้งว่าเรานะเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์เอาอะไรมาเป็นตัวชี้วัด ของความสุขใจนะถ้าทำตามตัวชี้วัดแต่ตามข้อข้อไปนะเราก็จะอยู่ได้อย่างสบายนะถ้า ไม่รู้ตัวชี้วัดว่าคุณเกิดเป็นคนคุณมีความสุขอย่างไรคุณเกิดเป็นพระมาบวชเป็นพระคุณมีความสุขอย่างไรคุณมาบวชเป็นชีคุณจะมีความสุขอย่างไรคุณเกิดมาชีวิตนี้คุณจะมีความสุขอย่างไร นะถ้าไม่รู้จักตัวชี้วัดของ จิตวิญญาณไม่รู้จักตัวชี้วัดของกฎเกณฑ์ นะเราก็จะไปไม่เป็นนะไปไม่ถูกนะเมื่อเขานะตั้งนะกฎกติกานะรางวัลขึ้นมาตัวชี้วัดต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะแต่เราไม่ทำตามตัวบ่งชี้ตามตัวชี้วัดเราก็ ไม่ถูกต้องนะเมื่อทำไม่ถูกต้อง ก็จะไม่ได้คะแนนนะเมื่อทำไม่ถูกต้อง ก็จะไม่ตรงนะจะผิดเพี้ยนนะไม่ตรงต่อนะวัตถุประสงค์ของการเป็นคนการเป็นพระการเกิดมากับชีวิตที่เหลืออยู่มันต้องมีวัตถุประสงค์นะวัตถุประสงค์พูดนะใหญ่โตไปก็คือมันต้องมีความตั้งใจของเรานะว่าเนี่ยชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยเราจะต้องมีความสุขกับอะไรเรื่องใดวางปล่อยทิ้งละคลายในวาง นะเรื่องอะไรนะต้องถามอย่างนั้นเราบวชเป็นพระนะเราจะมีความสุขกับเรื่องใด เรามาบวชเป็นแม่ขาวนางชีความสุขวันนี้นะณบัดนี้ณบัดนาวนะมัน enjoy พอไหมมันสบายพอไหมนะคุณสตาร์ทรถ แห่งความนะทุกข์ใจ แล้วคุณก็จะขับรถเครื่องรถถีบรถมอไซค์รถยนต์ไปด้วยความทุกข์ใจทั้งวัน แต่ถ้าคุณสตาร์ทรถแห่งความผาสุกความร่มเย็นความไม่ต้องเอาเรื่องอะไรกับใครนะวันนั้นทั้งวันเนี่ยนะคุณก็จะได้รถยนต์ที่นะอิสระปล่อยวางโล่งโปร่งเบานะสบายนะอันนี้นะหลักการง่ายๆนะข้อสำคัญข้อเตือนว่านะไม่มีอะไรสิ่งใดผู้ใดเรื่องใดนะที่จะเป็นไปตามอยากของเรา <coughs> เพราะเรื่องนั้นสิ่งนั้น <coughs> อารมณ์นั้นบุคคลนั้น นะ ไม่นะเป็นไปตามนะใจของเราหรอกนะมันไม่มีหลัก การันตีไม่มีหลักประกันนะฉะนั้นสิ่งที่เราประกันให้ตัวเองได้หนึ่งความรักนะที่บริสุทธิ์ใจสองความเข้าใจนะที่บริสุทธิ์ใจสามความเมตตามุ่งให้ผู้อื่นนะได้ความสุขได้ความพ้นทุกข์นะอันนี้มันจะอยู่ในใจนะของเรานะฉะนั้นความเห็นอกความเห็นใจ นะความที่เรามุ่งดีมุ่งสุขมุ่งเจริญนะต่อตนเองนะต่อตนเองนะเป็นคนแรกก่อนนะเมื่อต่อตนเองแล้วอหังสุขิโตโหมินะแล้วก็จะเป็นสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุคือคนอื่นก็จะสุขใจนะเพราะความสุขใจมันมีฤทธิ์มีเดชออกไปจากใจของเราแรกเริ่ม ดังนั้นหลักของพระพุทธเจ้านะพระองค์วางไว้นะไม่มีที่เถียงได้เลยนะไม่มีที่ถกไม่มีที่ทุ่มเถียงไม่จำเป็นต้องถกนะไม่จำเป็นต้องเถียง นะเพียงแค่ทำตามนะปฏิบัติตามนะเท่านั้นเราผู้อยู่ในพระศาสนานี้ก็จะมีความสุข มีความฉ่ำมีความอิ่มมากๆนะอันนี้ นะก็ว่าให้นะเป็นแนวทางนะสำหรับการนะการันตีความผาสุกนะในชีวิตของเราที่เหลืออยู่นะก็ขออนุโมทนาให้เป็นบุญเป็นกุศล นะวันนี้ผู้ข้ามีกิจ ศาสนกิจสองที่นะตอนเช้าไปแสดงธรรม ปนรสมวานนะที่อำเภอนะแล้วก็ตอนเย็นๆนะไปแสดงนะพระธรรมเทศนาปนรสมวาน นะที่จังหวัดนะวันนี้ไปสองที่ นะเพื่อให้นะเป็นพระราชกุศลนะน้อมเกล้าอุทิศถวายนะเป็นพระราชกุศลแด่นะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นะผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐโดยลำดับไปนะก็แจ้งนะเพื่อทราบและอนุโมทนาว่านะบวชเป็นพระนะว่าทำหน้าที่ของพระให้มีความสุข ให้ได้ประโยชน์และความสุขกับโลกตัวเองเอาแค่ความสุขสบายเล็กๆพอนะประโยชน์และความสุขแก่โลกต้องใหญ่โตและยิ่งใหญ่เท่านั้น ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิตุตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังมัทิตังตุหังคิปะเมวะสุมิชตุสเปเหปุเรเอนตุสังกปา จันโดปนรโสยธามานิโชติระโสยธาม โย วิวัญชาอุสาปโลโก วินาศตุม มวันวานรายโยสุขีติ อายุโกมาวามิวานนสีริสานิ ชังวุธาม อิโนชาตโร ธรรมาวันดันติอายุวันโนสุขัง อาลังโกตุเอปัสสนานา กมาวิชานตังอาเคปุเตปัสสนา นาดาคิเนยอนุตเร อาเคธัมเมปัสสนานัง อุปสเมสุเก อาเคสังเกปัสสนานังมุญญาเขเตอนุตเร อาคาสามิดานาดานตังอังกมุญญังปวดติอาคายุชวนโนชายโสกิติสุขังบาลัง กสถาตเมดาวิอากาตมาสมัยโต เดวะ อนุโส หังกัมปโตมโมดติติ ปะวะตุสาปมังการังราคัน สามมุตตานุมาเวนะสันดาโสทิปวันตุเต ภาวตุสามมังคลังราคานุสามเนวตา สัพพ มานุภาเวนะสันดาโสติปวันตุเต มาวตุสาปมังคลังราคานุสามเนวตา ภสังฆานุภาเวนะสัตตาโสทิ ป